ตัว S24 Ultra เครื่องนี้นะครับ อันที่จริงเนี่ยเราได้สุมหัวรีวิวกันไปตั้งแต่ก่อนที่จะวางขายแล้วนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปรีวิวกับเพื่อนๆ แล้วก็ทีมงานที่ช่องเอตโลนะ ตอนนี้ผมเลยอยากจะมาอัปเดตว่าหลังจากวันนู้นที่ก่อนวางขายจนตอนเนี้ยที่วางขายไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกยังไงกับมัน หรือเจออะไรที่มัน แปลกใหม่จากความเห็นณตอนนั้นบ้างนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของดีไซน์ ซึ่งผมเพิ่งสังเกตว่าช่องเก็บปากกาเนี่ย มันนูนจากขึ้นมาจากตัวเครื่องนิดนึง ไม่เลี่ยนลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมไปอ่านความเห็นจากคนที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้นะครับ ก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ บางคนก็บอกว่าอยากให้มันเรียบๆเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ อีกกลุ่มนึงก็บอกว่ามันนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยดีแล้ว เพราะว่ารุ่นก่อนๆเนี่ยมันกดยากต้องใช้เล็บจิกเข้าไป แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ใส่เคสเนี่ยมันกดไม่ขึ้นเลย ซึ่ง รุ่นนี้เขาเลยทำให้มันให้ตัวปากกา S-Pen เนี่ยมันนูนขึ้นมา เวลากดจะง่ายขึ้น นี่นะครับ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาจากรุ่นก่อนแล้วกันนะ ก็แล้วแต่คนเลย บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าโดยรวมคือเขาแก้ปัญหาให้มันดีขึ้นนะครับ หลายคนเวลารับเครื่องซื้อเครื่องมาเนี่ย ชอบเอากระดาษไปเสียบตามส่วนต่างๆใช่ไหม อันเนี้ยผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัวการเขย่า ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบมาเขย่าแล้วก็ฟังว่ามันมีเสียงก๊อกแก๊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 กเนี่ย อันเนี้ยอย่าทำครับ มันจะทำให้กล้องเสียเร็ว เพราะว่าเสียงที่คุณได้ยินเนี่ยมันคือ OIS ระบบกันสั่น ซึ่งมือถือยี่ห้อใดก็ตามที่มี OIS กันสั่นเนี่ย เขาจะมีกลไกในการ ลดทอนการสั่นใช่ไหม ถ้าคุณเขย่ามากๆเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเสียเร็วขึ้นนะ ส่วนถัดมา อันนี้หลายคนชมนะครับ ก็คือว่าหน้าจอเป็นแบบแบนแล้วนะครับ และที่สำคัญจะเห็นว่า สังเกตอะไรไหม คือ มันไม่สะท้อนแสงเลย ซึ่งตรงเนี้ยผมมีการจัดไฟสตูดิโออยู่นะ แต่มันไม่สะท้อนเลย คือจอรุ่นเนี้ยเขามีการเคลือบอะไรต่างๆที่มันลดทอนการสะท้อนได้ดีมากๆ ทำให้เวลาที่คุณ มาดูมาใช้งานเนี่ยมันสบายตาแล้วมันคมชัดมากๆ ตอนเปิดตัวรุ่นนี้เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เขาเน้นย้ำมากๆเลยคือ Galaxy AI ใช่ไหม แต่ว่าจากที่บอกไปแล้วว่าวันที่ผมลองใช้งานก่อนวันที่วางขายจริงเนี่ย ทีมงานทุกคนยืนยันเหมือนกันว่า มันใช้จริงไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมี question บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า แต่ว่าหลังจากที่วางขายจริงไปแล้ว คนที่ใช้จริงก็จะรับรู้ว่ามันใช้จริงไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าพูดว่าใช้จริงไม่ได้เลยก็คงไม่แฟร์นะ ต้องมา breakdown ให้ฟังว่าอะไรบ้างที่ใช้จริงได้ อะไรบ้างที่ใช้จริงไม่ได้ อย่างแรกนะครับผมอยากพูดก่อนเลยว่า Bixby ยังอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ถูกเน้นแล้วว่าง่ายๆตอนนี้เขาเน้นพวก Galaxy AI ส่วนอื่นแทนนะครับ Circle to Search ซึ่งอันนี้จริงๆเป็นของ Google นะ หลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ คือมันเป็นการค้นหาข้อมูลของสิ่งต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจออะไรก็ได้ สมมุติว่าคุณเล่นเว็บอยู่ คุณเลื่อนๆมาปัดปุ๊บ คุณเจอของบางอย่างเนี่ยที่สนใจ ก็กดค้างที่ปุ่มด้านล่างนะ กดค้างตรงนี้เลย มันก็จะขึ้น Circle to Search ให้เราเอานิ้ววง พอวงปุ๊บเขาก็จะ search มาให้ดูเลยว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคืออะไร หรือถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยมันซื้อได้ที่ไหน อ่ะต้องบอกว่ามันคือของที่เคยมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาพัฒนาให้มันใช้งานได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่ว่า Samsung และ Google เขาจับมือกันได้แน่นแนบสนิทกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาอันเนี้ยผมชอบมากและใช้งานได้จริงคือตัว Summarize Summarize คือการสรุปครับ การสรุปเนี่ยมันใช้หลักๆได้ที่ 3 ส่วน ส่วนแรกคือ Samsung Browser ถ้าคุณเข้าเว็บปุ๊บเห็นบทความเห็นข่าวเนี่ยไม่อยากอ่านยาวๆกด Summarize เลยมันสรุปให้เลย ส่วนที่ 2 คือ Note ถ้าคุณโน้ตอะไรไว้เนี่ยมันสรุปได้ ส่วนที่ 3 คือ Voice Record ก็คือการอัดเสียงนั่นแหละนะ ทีนี้จะมาเล่าให้ดูทีละอย่าง ส่วนแรกนะครับสมมติผมเข้าเว็บ จะเห็นว่าข่าวมันก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างยาวใช่ไหม เราไม่อยากอ่านยาวทำยังไง กดตรงนี้เลือก Summarize เขาก็จะสรุปให้เรา รอแป๊บหนึ่งก็ถ้าอ่านดูรายละเอียดนะครับ จะเห็นว่าเขาสรุปได้ค่อนข้างดีเลย ถ้าส่วนตัวที่ผมเคยใช้แนวนี้มาต้องบอกว่าสรุปได้ดีมาก คืออย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยผมชอบใช้งาน AI ในการสรุปเนื้อหาอยู่แล้ว ปกติก็ใช้อยู่แล้วก่อนที่จะมีตัว Samsung เครื่องนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะเห็นความแตกต่าง อย่าง AI บางตัวมันจะสรุปไม่ค่อยตรงประเด็น หรือว่าสรุปยืดยาวเยินเยอะนะครับ หรือบางตัวเนี่ยใช้วิธีการประมวลผลที่ค่อนข้างนาน แต่ตัวนี้ของ Samsung เองอ่ะถือว่าดีมากๆ เพราะว่ามันประมวลผลเร็ว แล้วก็สรุปมาได้กระชับเป็นหัวข้อตรงประเด็น อันเนี้ยผมชอบมากๆ ชื่นชมสุดๆเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยที่อยากให้ดูคือตัว voice recorder ที่เขาบอกว่าสามารถอัดเสียงการประชุมได้ แล้วก็เอามาถอดเป็นข้อความ แล้วก็ให้มันสรุปได้ อันนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานจริงไม่ได้ อย่างแรกเลยคือภาษาไทยอ่ะมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากสำหรับ AI ในการถอดคำใช่ไหม ถัดมาคือตอนที่จะถอดคำอ่ะเขาจะให้เราเลือกว่าจะถอดเป็นภาษาไหน พอเลือกเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลย ซึ่งบางคำเนี่ยคนไทยก็จะมักจะพูดทับศัพท์ใช่ไหม ซึ่งมันจะไม่เข้าใจนะครับ ถัดมาเลยคือเวลาใช้งานจริงอ่ะการออกเสียงสำเนียงของคนไทยต่างๆเนี่ยมันมีความต่างจากในพจนานุกรมค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นมัน detect ไม่ค่อยได้ ผมลองใช้งานจริง อันนี้ผมให้ดู2สถานการณ์แล้วกัน อันแรกเนี่ยผมไปงานเปิดตัว สินค้าชนิดหนึ่งเป็นสินค้า IT นะครับ ทางพิธีกรเขาก็เล่าไปเรื่อยๆ ซึ่งเนื้อหาที่เขาพูดเนี่ยจริงๆ มันควรจะเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ การ์ดจอ NPC ตัวละคร เชฟ และลูกค้า แต่สิ่งที่เขาถอดมาเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ตัวที่เป็นเชฟกับตัวที่เป็นลูกค้านะครับ ตัวเรานะครับเป็นตัวละครที่เดินในร้านนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตนะครับในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ระหว่าง NPC ตัวที่ 1 กับ NPC ตัวที่2นะครับเขาคุยกันนะครับ กับกรณีที่เราที่เป็นผู้เล่นนะครับ ไปคุยกับตัว NPC นะครับเดี๋ยวลองดู
In this demo, we're back in the ramen shop with Jin, except this time, we're joined by Nova, a cybersecurity expert in our cyberpunk flavored world.
ถัดมาผมลองใช้กับการที่ว่าเอาคลิปรีวิวเก่าของผมนี่แหละ มาเปิด แล้วก็ให้มันถอดความออกมาดูว่าตรงไหม ทีนี้อุปกรณ์การทำงานมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมจากที่ว่าแต่ก่อนน่ะนั่งโต๊ะทำงานได้ง่ายๆใช่ไหมครับ ก็พอในบ้านมีหลายชั้น มีการเคลื่อนที่บ่อยๆ ผมก็ต้องหาอุปกรณ์ที่มันพายง่าย ก็เลยลังเลว่าจะเอาเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตดี ซึ่งแน่นอนแหละว่าโน้ตบุ๊กมันทำอะไรได้มากกว่า แต่แท็บเล็ตมันก็มีความคล่องตัวมากกว่า แล้วก็เดี๋ยวนี้แอปหลายตัวมันเก่งขึ้นเนาะ ผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเอาแท็บเล็ตมาใช้งานจริงมาตอบโจทย์ไหม ซึ่งวิธีเดียวที่ทำให้รู้ว่ามันใช้งานแล้วมัน work ไหมก็คือต้องใช้จริงนั่นแหละนะแท็บเล็ตที่ผมเลือกใช้นะครับก็เป็น Galaxy Tab S9 Ultra รุ่นนี้ที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้งานจริง production แบบซีเรียสจริงๆจังๆเลยอะไม่เหมาะ แต่ถ้าเอามาใช้แบบแค่เอาคร่าวๆเนี่ยก็พอได้อยู่นะครับ เพราะว่าความแม่นยำเนี่ยผมให้มันอยู่สักประมาณโดยส่วนใหญ่นะจะอยู่ที่ประมาณ 60-70%แต่ถ้าเป็นคำที่มันง่ายๆ พูดชัดๆ พูดคนเดียว ไม่มีการพูดสลับไปสลับมา ไม่มีการใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นแทรก มันจะมีความแม่นยำอยู่ประมาณสัก 90%ได้นะ ซึ่งตัว Voice Recorder เนี่ยจริงๆเขาถอดคำได้ใช่ไหม แล้วเขาก็สรุปได้ด้วย แต่อย่างที่บอกไปว่าพอเขาถอดคำมาไม่แม่นอ่ะ มันก็สรุปไม่แม่นนะ เพราะว่า Data มาผิดเพี้ยนแล้วอ่ะ มันสรุปไปมันก็ผิดเพี้ยนใช้งานไม่ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าสรุปแล้วในส่วนของ AI ใน part นี้นะ ต้องบอกเลยว่าการสรุปอ่ะใช้จริงได้ดีมากมากๆ ชื่นชมสุดๆเลยนะครับ แต่การถอดเสียงผมให้ตีว่าใช้จริงไม่ได้ ไม่แนะนำเลยนะครับณตอนนี้ก็ต้องรอให้เขาอัปเดตน่าจะดีขึ้นนะครับ AI ถัดมาที่หลายคนยังไม่ลองใช้นะครับ ก็คือ AI ที่อยู่กับคีย์บอร์ด ซึ่งคีย์บอร์ดของเดิม Samsung เนี่ยในรุ่นก่อนๆเนี่ยเขาจะแปลภาษาได้อยู่แล้ว พิมพ์ไทยไปแปลเป็นอังกฤษได้ หรือว่าพิมพ์อังกฤษหรือแปลภาษาอื่นทำได้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถเช็ค grammar ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่รุ่นนี้ที่มันใหม่ขึ้นจริงๆอ่ะคือการ เปลี่ยนรูปประโยค ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นผมพิมพ์ว่าวันนี้ผมติดงานด่วนไปหาไม่ได้ AI เขาก็จะทำการประมวลผลแล้วก็ เลือกประโยคให้มันมีรูปแบบต่างๆขึ้นมานะครับ เช่น เนื่องจากวันนี้ผมติดภารกิจด่วนจึงไม่สามารถไปพบได้ อันนี้เป็นทางการ แล้วแบบ casual ก็จะมีอีกคือว่าวันนี้ติดงานด่วนไปหาไม่ได้ ถ้าเป็นโซเชียลก็วันนี้ติดงานด่วนไปหาไม่ได้นะจ๊ะแล้วก็มีอีโมจิด้วย มีแฮชแท็กด้วยนะครับ หรือถ้าเป็นแบบสุภาพก็จะมีบอกว่ากราบขออภัยอย่างสูงครับ ผมติดงานด่วนจริงๆ จึงไม่สามารถไปหาท่านได้ ฟังก์ชันนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยพิมพ์ภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์มากนักนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาเกิดของเราที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ย อย่างเช่นพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็จะช่วยให้รูปประโยคของเราสวยงามขึ้น น่าสนใจมากขึ้น อันเนี้ยดี รุ่นนี้เป็นลำโพงแบบคู่นะครับ ที่เห็นเป็นช่องใหญ่ๆข้างล่างเนี่ย อันนี้คือช่องลำโพงนะครับ ลำโพงด้านล่างเป็นอันนี้ ส่วนข้างบนเนี่ยจะใช้ร่วมกับตัวหูฟังข้างบนนะครับ ทิศทางเสียงหรือว่ามิติมันอาจจะไม่ดีนัก แต่ว่าก็ถือว่าดีกว่าลำโพงเดี่ยวแล้วกันนะ ระบบเสียงอื่นที่อยากให้ดูนะครับเขาก็มี Dolby Atmos นะครับ มี Dolby Atmos for Gaming แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้ครับ Adapt Sound พอเราอายุมากขึ้นเนี่ย หูเรามันก็จะเสื่อมสภาพไปตามวัยใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่ชดเชยย่านเสียงที่มันหายไปให้กับ หูของคนในวัยต่างๆนะ เรื่องของปากกาก็ต้องบอกว่า Samsung เนี่ยเขาก็ยังคือเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจอปิดอยู่ดึงปากกาออกมา เราสามารถขีดเขียนได้ทันทีเลย นี่ แบบนี้นะครับ ถ้าหน้าจอเปิดอยู่แล้วเราเกิดอยากจะโน้ตด่วนๆเลยนะครับ ให้กดปุ่มค้าง แล้วก็แตะไปที่หน้าจอ2ครั้ง ปั๊บปั๊บ มันจะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า Quick Memo ครับ นี่สามารถโน้ตได้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บตรงนี้นะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจดบันทึกอะไรด่วนๆซึ่งมันมีประโยชน์มากเวลาที่คุณใส่หูฟังบลูทูธหรือว่าเปิด speaker ระหว่างโทรคุย แล้วก็อยากจดอะไรไปด้วยด่วนๆอ่ะมันดีมาก คือจริงๆในเครื่องเนี่ยเขาสามารถเก็บปากกา S Pen ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเขารองรับการเชื่อมต่อปากกา S Pen มากกว่า 1 อัน ก็คือถ้าสมมติคุณมีตัว S Pen Pro อ่ะหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่จริงมันจะเป็นอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งที่สามารถซื้อแยกได้นะ อันนั้นเนี่ยก็สามารถมาเชื่อมต่อเครื่องนี้ได้ สามารถ pair ได้ 2 อันพร้อมกันได้นะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ทีละอันแหละนะ อีกอันนึงที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะได้ใช้นะครับ โดยเฉพาะคนยุคนี้ที่เป็น Content Creator นะครับ หรืออย่าง TikToker เนี่ย ก็คือการที่ใช้ S Pen เป็น Remote Shutter S Pen เนี่ยจริงๆใช้งานได้เยอะเลยนะ ก็ถ้าเกิดกดค้างแล้วปัดซ้ายขวาคือการเปลี่ยนโหมด นี่เห็นไหม เจ๋งปะล่ะ แต่ถ้าเกิดปัดขึ้นลงมันจะเป็นการเปลี่ยนกล้อง เมื่อกี้ลงนิดนึงอย่าถือสานะครับนี่คือสตูดิโอ ไม่ใช่หรอกนี่คือถ่ายที่บ้านมันก็จะประมาณนี้แหละนะมาต่อเรื่องกล้องเลยดีกว่านะครับ ก็จริงๆตอนที่เราสุมหัวกันครั้งก่อนใช่ไหมเราบอกไปแล้วว่ากล้องบางอย่างเนี่ยมันทำได้ แย่กว่าตัว S23 Ultra แต่บางอย่างก็น่าสนใจกว่าส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่ามันพึ่งพา AI มากๆฉะนั้นมันไม่ได้ใช้การประมวลผลจากระยะเลนส์เพียงอย่างเดียวแม้กระทั่งการถ่าย Portrait ที่ระยะ ซูมสุดบางทีมันก็ประมวลผลผิดมันเอาแว่นเป็นฉากหน้า แล้วก็ละลายหน้าทิ้งเพราะมันมองว่าหน้าคนคือ background ซึ่งอาการอย่างนี้ก็มีทั้งที่ว่าถ้าเกิดเป็นระยะการถ่ายด้วยเลนส์ปกติอ่ะมันจะไม่มีปัญหานี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นบ่อยก็ต้องแฟร์เขานิดนึงคือมันไม่ได้เป็นบ่อยแต่มันก็มี error บ้างซึ่งเราก็ ต้องถ่ายเผื่อพูดตรงๆคือเหมือนกับว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะ error จนกว่าถ่ายเสร็จแล้วเรามาเปิดเช็คดูถึงรู้ว่ามัน error นะครับแนะนำว่าถ่ายเผื่อไว้หน่อยก็ดีนะ ประเด็นสำคัญนะครับก็คือการที่เขาเปลี่ยนจากเลนส์ซูม10 เท่าแท้ๆมาเป็น5 เท่า อันเนี้ยก็ มันทำให้การใช้งานเปลี่ยนไปเยอะนะครับถ้าสรุปง่ายๆเลยคือว่าถ้าซูมระยะ100 เท่า มันจะสู้รุ่นก่อนไม่ได้เอาแบบภาพรวมนะครับแต่ถ้าในระยะที่ไม่เกิน30 เท่าเนี่ย มันก็สูสีกันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ว่าคุณถ่ายอะไรอย่างเช่น ถ้าถ่ายคน ตัว S24 Ultra เนี่ยประมวลผลค่อนข้างดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อันเนี้ยผมไม่เจอในครั้งก่อนแต่ตอนหลังเนี่ยคนเริ่มบ่นกันคือว่า white balance มัน ติดเหลืองในบางสถานการณ์ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่เจอนะแต่เห็นคนเขาบ่นๆกันนะครับ ที่สำคัญเลยคือ สิ่งเนี้ยแฟนๆ Samsung ที่ติดภาพของ Samsung รุ่นก่อนๆมาทั้งหมดเนี่ย อาจจะ ขัดใจกับรุ่นนี้ เพราะ Samsung เดิมๆเลยเนี่ยเขาอิงตามสิ่งที่ user ส่วนใหญ่ชอบคือ สีสันสดใสสว่าง ผิวเนียน เดิมๆเป็นอย่างนั้นนะแต่รุ่นนี้ไม่ใช่ตรงข้ามเลยรุ่นนี้ให้ภาพที่ค่อนข้างจะเรียวถ้าหน้าคุณเป็นสิวเป็นฝ้าหน้าเป็นหลุมเนี่ยมันจะดึงมาชัดทั้งหมดเลยคุณต้องไปแต่งเพิ่มเองที่อยากให้หน้าเนียนหรือถ้าถ่ายอะไรที่มันถ่ายท้องฟ้าถ่ายอาหารถ่ายอะไรอย่างเงี้ยรุ่นก่อนๆอ่ะมันจะมีความดึงสีขึ้นมาให้มันวิวิตจัดจ้านใช่ไหมแต่รุ่นนี้เนี่ยมันได้สีที่ค่อนข้างใกล้เคียงความจริงหลายคนที่ได้ลองก็บอกว่าสีมันเหมือน iPhone มากผมก็เลยเอาไปเทียบกับ iPhone สีใกล้เคียงกันมาก ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ ถ้าคุณจะพูดเรื่องสีต้องอ้างอิงเรื่องสีความถูกต้องของสีอ่ะ ผมมองว่ามันใกล้เคียงความจริงขึ้น อย่างเช่นการไปถ่ายพวกเครื่องสำอางเงี้ย เวลาเอามาดูจริงๆอ่ะมันใกล้เคียง อย่างรุ่นก่อนอ่ะถ่ายปุ๊บมันจะมีการเร่งสีใช่ไหมมันสวยแต่มันไม่จริงนะ รุ่นเนี้ยมันค่อนข้างจริง ฉะนั้นก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงสำหรับแฟนๆนะครับของ Samsung ที่เคยใช้รุ่นก่อนมาติดภาพ character แบบเก่านะ แต่ละคนที่ใช้ Samsung รุ่นนี้เนี่ย ภาพอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าการตั้งค่าในตัวเครื่องอ่ะเขาตั้งได้หลากหลาย ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขามีให้ตั้งได้ว่าจะให้ AI Optimize มากน้อยแค่ไหน มากสุดกลางน้อย แล้วก็ยังมีตัว Scene Optimize อีกนะ ซึ่งตรงนี้แต่ละคนที่ตั้งค่าไม่เท่ากัน ภาพที่ออกมาก็จะไม่เหมือนกัน และที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณติดตั้งตัวแอปเสริมที่ชื่อว่า Camera Assistant มันจะมีอีก option หนึ่งที่น่าสนใจคือ ตัว Softening ก็คือทำให้ภาพมันดูนุ่มขึ้น คือต้องบอกว่าพอเป็นยุคของความเป็น ดิจิตอลอะ ภาพต่างๆมันมีความคมค่อนข้างมาก พอเราเปิดตัว Softening เข้าไปอ่ะมันทำให้ภาพมันดู soft มันดูนุ่มสบายตามากขึ้นนะครับ ฉะนั้นที่บอกมาแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งส่วน AI Scene Optimizer แล้วก็ตัวความนุ่มของภาพใช่ไหม แต่ละคนที่เปิดค่าไม่เท่ากันเนี่ย ก็จะได้ภาพต่างกัน ฉันไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนักรีวิวแต่ละคนบล็อกเกอร์แต่ละคนถ่ายออกมาแล้วภาพมันไม่เหมือนกัน เพราะเขาตั้งค่าส่วนนี้ไม่เหมือนกันนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็คือ motion photo ซึ่งจริงๆมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ คนเลยไม่ค่อยใช้กัน แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่มฟังก์ชันย่อยๆเข้ามานะครับ เขาทำงานเหมือนตัวของ Live Photo บน iPhone นะ ซึ่งจะทำการเก็บคลิปสั้นๆก่อนประมาณวิ2วิ ก่อนที่จะถ่ายภาพจริงๆนะครับ ซึ่ง พอเก็บมาปุ๊บ สิ่งที่รุ่นนี้ทำได้คือ long exposure เหมือน iPhone เลยนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่า long exposure พอเหมือน iPhone เนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือคุณไม่ต้องไปเข้าโหมดอื่นอะไรให้วุ่นวาย แต่ข้อเสียคือถ้าคุณจะทำ long exposure ให้ภาพมันดูคม แสงไฟเป็นเส้นๆคมๆน้ำตกดูฟุ้งได้สวย โดยที่ภาพอื่นๆไม่เบลอเนี่ย มันทำได้ยากมาก เพราะว่าหลักการของตัวนี้เนี่ย มันคือการเอาภาพหลายๆภาพมาซ้อนๆกันนะครับ ถ้าเกิดมือเราไม่นิ่งเนี่ย ตึกก็จะเอียง ถนนจะเอียง ไม่ใช่เฉพาะแสงไฟนะ มันจะซ้อนกันไปทุกอย่างเลยนะครับ ต่างจากพวกค่ายจีนที่เขาจะทำการใช้เทคนิคที่ว่าถ่ายรูปก่อน แล้วก็ให้เราลากแสงไฟอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้น ถ้าอยากจะถ่าย long exposure จริงๆ รุ่นนี้ไม่ได้ถ่ายง่าย ต้องมีขาตั้งนะครับ ในภาพรวมแล้วภาพนิ่งเนี่ย ผมมองว่าเขาก็ยังคือเรือธงแหละ ยังทำได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่า ต้องรอการอัปเดต มันยังมีบั๊กบางอย่างที่เรายังไว้ใจไม่ได้ว่าถ่ายไปแล้วมันจะใช้ได้ เพราะว่ามันจะมีการประมวลผลที่ให้ภาพแปลกๆออกมาพอสมควรเลยนะครับ หรืออย่างการซูมไกลๆเนี่ยที่บอกไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ย ซูมได้สั้นลงกว่าตัวก่อน แต่ได้คุณภาพของชิ้นเลนส์ที่มันดีขึ้นตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆใช่ไหมครับ ฉะนั้น ถ้า บางสถานการณ์ มันก็ดีกว่า บางสถานการณ์มันก็แย่กว่าตัว S23 Ultra โดยเฉพาะการถ่าย Sunset ในรุ่นนี้เนี่ยมันมีปัญหาตรงส่วนนี้ คือถ้าเกิดถ่าย Sunset เนี่ย เขาใช้ AI มาประมวลผลให้ตัวพระอาทิตย์มันมีสีสันสวยงามใช่ไหม ปรากฏว่าหลายๆซีนเนี่ยมัน AI มาทำงานผิดพลาดพูดง่ายๆมันไล่สีผิดนะครับ มันทำให้พระอาทิตย์ออกมาไม่ค่อยสมจริงเท่าที่ควร แต่ถ้าเป็นงานวิดีโอต้องบอกว่า Samsung เนี่ยคือ the best of Android เลยคือ เทียบกับ Android ด้วยกัน ผมให้เป็นที่ 1 ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน้องเฟิร์สจาก Peak Photo เขาก็ยืนยันเห็นด้วยเหมือนกันนะครับว่าตัวมันไม่ใช่แค่เรื่องของความละเอียดนะ แต่เนื้อไฟล์การบีบอัดต่างๆเนี่ย Samsung ก็ทำออกมาได้ดีมาก และที่สำคัญคือถ้าเทียบกับฝั่ง Android ด้วยกัน รุ่นที่อัด 4K ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง แล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่ 4K เนี่ย มันมีไม่กี่รุ่น ซึ่ง Samsung ทำได้ครบถ้วนและดีมากๆ ผมลองเอาไปเปิดโหมด Portrait Video Portrait Video ก็คือถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอใช่ไหม ซึ่งโหมดนี้เนี่ยในมือถือเรือธงหลาย ๆ รุ่นเลย กล้องหน้ามันจะเปิด 4K ไม่ได้ หรือถ้าเปิดได้มันก็จะเปิดกันสั่นไม่ได้ มันจะต้องอะไรขาดหายไปอย่างใดอย่างหนึ่งอะ แต่ Samsung เนี่ยมาครบถ้วน ถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ๆ เป็นมือถือที่ถ้าคุณคิดจะซื้อมือถือ Android ที่มาถ่ายวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้เหมาะมาก และทีมงานเราทดสอบมาแล้วว่า ถ้างานภาพนิ่งมันอาจจะดีกว่าบ้างหรือแย่กว่าบ้างเมื่อเทียบกับตัว S23 Ultra ใช่ไหมแต่ถ้างานวิดีโออ่ะมันดีกว่า S23 Ultra มากๆนะครับ มาถึงการโทรกันบ้างนะครับ ซึ่งเขาก็ยังเก็บจุดเด่นต่างๆ ไว้ครบถ้วนนะครับ ทั้งเรื่องระบบป้องกันสแปมที่มีฝังมาให้ในตัวเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องการบันทึกเสียงโทรได้ ซึ่งทำให้หลายๆคนยังติด Samsung อยู่ ไม่สามารถย้ายค่ายได้เพราะว่าเขา record เสียงได้ในตัวเลย ไม่ต้องไปหาอะไรมาติดตั้งเพิ่มนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือมันเป็นฟังก์ชันที่ Samsung พยายามโปรโมทอยู่ในตอนนี้นะครับ คือ Auto Blocker Auto Blocker เนี่ยไม่ใช่ในการบล็อกสแปมนะ แต่เป็นการป้องกันมัลแวร์หรือพูดง่ายๆว่าป้องกันไวรัสนั่นแหละ เขาจะป้องกันในส่วนทุกๆส่วนของเครื่องเลย อย่างเช่นว่ามีใครเอาพวก USB มาเสียบเครื่องไหม USB นั้นอ่ะอาจจะมีไวรัสหรือว่าอาจจะเป็นการแฮ็กเครื่องใช่ไหม หรือถ้ามีคนส่งรูปภาพมาทางข้อความ SMS ของคุณเนี่ย รูปภาพนั้นอ่ะอาจจะมีมัลแวร์ฝังอยู่ เขาก็ทำการบล็อกไว้ให้ ส่วนการเล่นเกมก็ต้องบอกตรงว่าผมไม่ใช่คนเล่นเกมอะไรมากมายนะครับ ก็เลยฟังความเห็นจากทีมงานมา ซึ่งทีมงานบอกว่าได้ทดสอบแล้ว ก็ถือว่า เท่าที่ลองเล่นมาเนี่ย ก็ประทับใจไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ต้องบอกว่านี่คือมือถือที่ร้อนเร็วมากๆนะครับ ไม่ใช่ร้อนเฉพาะตอนเล่นเกมนะ ถ้าคุณไปถ่ายวิดีโอ ไปใช้งานต่างๆเนี่ย มันร้อนค่อนข้างเร็วเลย แต่ ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานนะ คือเขาบริหารจัดการตัวเองได้ แต่มันร้อนออกมาให้เรารู้สึกได้ที่อุ้งมือเราเลยนะครับ แล้วร้อนเนี่ยไม่ใช่ร้อนเฉพาะข้างหลังนะ ร้อนทะลุมาด้านหน้าหน้าจอเลย โดยเฉพาะการอัดวิดีโอถ่ายรูปนานๆ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมลองถ่าย วิดีโอช่วงเย็นๆประมาณ5โมงเย็น แดดก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย ก็ ถ่ายได้ไม่นาน5นาที10นาที มันก็เริ่มร้อนออกมาที่หน้าจอละนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือตัวเครื่องมีการประมวลผลวิดีโอด้วย อีกส่วนหนึ่งคืออากาศเมืองไทยมันร้อนด้วย ฉะนั้นถ้าคุณใช้งานกับบ้านที่ไม่มีแอร์หรือว่าใช้งาน outdoor เนี่ย ก็ต้อง <laughs> คิดเผื่อเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ว่ามันร้อนค่อนข้างเร็วเลยนะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับ อย่างแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆผมชอบหลายๆอย่างของรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะบ่นว่าแบบเฮ้ยทำไมกล้องมันบางส่วนมันดูแย่กว่า S23 Ultra ซึ่งไม่ใช่เฉพาะผมนะ ถ้าคุณไปดูคนที่รีวิวจริงๆจัง test จริงจังหลายๆคนอ่ะก็จะบอกเหมือนผมนะ รวมถึงเรื่อง AI ที่ หลายส่วนมันใช้จริงไม่ได้ ทั้งเรื่องการ บันทึกการประชุมใช่ไหมที่ให้มันแปลงมาเป็นข้อความเนี่ยผิดเพี้ยนค่อนข้างเยอะ ซึ่งการถอดเสียงไทยมาเป็นข้อความมันเพี้ยน ฉะนั้นการที่ว่าเป็นที่เขาบอกว่าเวลาโทรแล้วสองฝั่งเนี่ยให้แปลสองฝั่งเนี่ยมันก็เพี้ยนด้วยนะ ใช้จริงไม่ค่อย work เท่าไหร่ มี error ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการ summarize การสรุปย่อเนี่ยมันทำได้ the best ผมประทับใจมากๆ ตอนนี้ก็ลุ้นแค่ว่า Samsung จะออกอัปเดตมาเมื่อไหร่ และแก้ไขได้ดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เอาใจช่วย Samsung นะครับ ก็ขอให้เขาอัปเดตออกมาแก้ไขปัญหาให้มันหมดสิ้นให้มันทำงานได้อย่างที่เราต้องการสักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็อยากให้มีสักแบรนด์หนึ่งที่ทำ AI ที่มันใช้ได้จริงๆ ง่ายๆ อย่างนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะเป็นการกระตุ้นตลาดให้แบรนด์อื่นทำเหมือนกันนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อยากรู้อะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวมาตอบให้เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย